มีคนจับตามองคุณ ความพิเศษของคุณเนี่ยแหละค่ะ มันไปเข้าหูเข้าตาเขา เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่า สิ่งใดการที่ทำให้เขาผู้นั้นหรือว่าเขาทั้งหลายนะคะ จับตาจ้องมองมาที่คุณ รู้สึกทึ่ง รู้สึกอึ้งกับสิ่งที่คุณเป็น กับสิ่งที่เส้นทางชีวิตของคุณกำลังเป็นไปนะคะไพ่หมายเลขที่ 42 ดึงดูดคุณเข้ามานะคะไพ่สำรับนี้ค่ะ แล้วก็ใบนี้ คุณเกิดมาพร้อมดวงชะตาที่จะพลิกชีวิตทำให้ผู้อื่นทึ่งได้จริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะดูเป็นคนที่ธรรมดามากๆ ในสายตาของเขาเหล่านั้นมาก่อนค่ะ เขาก็เลยสบประมาทไม่คาดคิดว่า คุณจะทำได้ คุณจะปัง คุณจะเฮง คุณจะกลายเป็นที่รู้จักขึ้นมา นี่คือสิ่งที่เป็นคุณนะคะ แล้วใครหลายๆคนกำลังจับตากำลังจ้องมองกับการเปลี่ยนแปลงของคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า พลังงานหน้าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ พลังงานนะคะใบแรกการผจญภัยค่ะ คุณเป็นคนไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงจริงๆ และสิ่งที่ผู้อื่นชอบมองมาที่คุณนะคะ คุณทำให้ใครหลายๆคนต้องลุ้นไปกับคุณนะคะ บางครั้งคุณก็ทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน คุณไม่ได้สนใจเลยนะคะว่าที่ใดจะเป็นที่ที่เป็น safe zone ที่แท้จริงของคุณ คุณมั่นใจในตัวเอง คุณเชื่อว่าไม่มีอะไรจะช่วยเหลือคุณได้ตลอดเวลา ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่คือคุณนะคะ 52 คนที่มีบุญ คนที่มีบุญมาเกิด เขาจะไม่ยึดติดกับที่ใดที่หนึ่งนะคะ เขาจะทำตัวเขานี่แหละให้เป็นขุมทรัพย์ การเดินทางของคุณ การโคจรของชีวิตคุณ ก็เลยเป็นที่จับตา ตอนนี้ค่ะ นอกจากคุณจะเป็นที่น่าสนใจ เป็นที่จับตา เป็นที่จับจ้องหมายปองแล้ว คุณยังสร้างความสงสัยเล็กๆให้เกิดขึ้นในหัวใจของใครบางคนอีกด้วยนะคะ ใครบางคนที่พูดถึงลักษณะเขาเป็นเช่นไร โอ้โห คนคนนี้ค่ะสงสัยในตัวคุณจริงๆนะคะ ส่องคุณไม่หยุดไม่ละสายตา เขามีความน่ารักนะคะ คือความน่ารักของเขาก็คือทำเป็นเหมือนไม่สนใจคุณ แต่อยากรู้เรื่องคุณไปทุกเรื่องเลยนะคะ คนคนนี้เป็นไปได้สูงมาก เป็นคนที่ทำให้คุณนะคะ อัพเวลพลังงาน เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอยากจะปังอยากจะเฮงขึ้นไปกว่าเดิมแบบหลายๆเท่านะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่แค่ต้องดึงออกมา อดีตนะคะ คนคนนี้มองว่าการที่จะปลุกพลังของคุณไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่ามันยากตรงที่คุณนี่แหละ ชอบชิลชอบสบาย ไม่ได้ชอบจะพาตัวเองไปเหนื่อยไปลำบากนะคะ แต่เขาคนนี้นะคะ เล็งเห็นว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ย มันไม่ใช่เหนื่อยลำบาก แต่ว่ามันเป็นการเหนื่อยนะ แต่มีความสุข เหนื่อยกับการที่ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเคลื่อนไหวตัวตนหรือว่าทำอะไรสักอย่างมันเหนื่อยหมดนะคะ แต่ความเหนื่อยนั้นมันจะเป็นความเหนื่อยที่มีความสุข หรือเหนื่อยที่เป็นทุกข์เท่านั้นเองนะคะ คนคนนี้ค่ะเขาเล็งเห็นแล้วว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยมันต้องไปไกลอย่างแน่นอน มันจะไม่หยุดอยู่แค่ณที่ตรงนี้ไม่นะคะ ฉะนั้นค่ะ 52 ออกมา การผจญภัยของคุณทำให้เขารู้สึกอยากรู้อยากเห็นอยากติดตามเรื่องราวของคุณค่ะ นี่ก็คือที่มาว่าทำไมใครคนนี้เขาถึงจับตาจ้องมองมาที่คุณ ทำไมเขาถึงอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณจัง เพราะคุณพิเศษตั้งแต่แรกเจอ แต่แค่เขายังไม่ได้พูด เขาแค่ไม่ได้แสดงให้คุณเห็นเท่านั้นเอง ว่าเขาอะชื่นชมชื่นชอบคุณตั้งแต่แรกนะคะ เห็นแววความก้าวหน้าคุณตั้งแต่แรกเจอค่ะ ใบต่อไปนะคะ หมายเลขที่ 17 ค่ะ คนนี้เป็นไปได้ ว่าเขาเป็นหนึ่งในโซลของคุณ เป็นหนึ่งในจิตวิญญาณของคุณ เป็นพลังงานเก่าแก่ เป็นผู้ที่ผูกรักผูกดวงกันมาก่อนนะคะ ปัจจุบันก็ยังผูกอยู่ ไม่ใช่แค่เขาส่องคุณนะคะ แต่เขารับรู้ถึงความเป็นไปของคุณ คนนี้ถ้าเขาเป็นคนเป็นมนุษย์ตัวเป็นๆ เขาก็จะเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านมาก แต่เขานิ่งนะคะ เขาไม่แสดงออก เขาจะเป็นคนที่ถ่อมตน จะไม่โม้โอ้อวด แต่ว่าผลงานของเขาชัดเจน ใครหลายๆคนชื่นชอบและชื่นชมผลงานของเขามาก มีความเป็นเอกลักษณ์สูงมาก ไม่มีผู้ใดจะมาเปรียบเทียบ หรือว่ามาเทียบเทียมเขาได้ค่ะ มีความเป็นเอกลักษณ์สูงสุดนะคะ ใบต่อไปค่ะ หมายเลขที่ 40 นะคะ ความเชื่อใจความไว้ใจ สิ่งที่ใครคนนี้รู้สึกกับคุณ พิเศษและไม่เหมือนใครก็คือ ต่อให้เขาจะไม่ได้เป็นแฟน ไม่ได้เป็นคู่กับคุณ ไม่ได้อยู่ในสังคมเดียวกับคุณแล้วนะคะ เขาก็มั่นใจว่าจิตวิญญาณคุณและเขาน่ะเชื่อมโยงกัน คนนี้เป็นคนที่ลึกลับ เป็นคนที่เงียบ เป็นคนที่ ไปไหนมาไหนไม่ค่อยบอกใคร และต่อให้เขาจะมีเงินมากมายแค่ไหน เขาจะไม่แสดงตัวออกมาว่าเขา มีนะ เฮงนะปังนะไม่นะคะ อาจจะแสดงสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักเป็นปกติ แต่จะไม่ทำอะไรเกินตัวนะคะ บางทีจะเรียกว่าเกินตัวก็ไม่ใช่ ไม่ทำอะไรที่คู่ควรกับตัวเขาเลย เขาจะเป็นคนธรรมดามากนะคะ แต่ใครต่อใครพูดถึงเขา ใครต่อใครต่างยกย่องชื่นชมในตัวเขานะคะ เป็นคนที่เก็บตัวเงียบ แต่สนใจเรื่องคุณ ถ้าเกิดว่าจะมีใครสักคนหนึ่งให้เขาพูดถึง ก็คุณนี่แหละค่ะ คุณนี่แหละคือผู้ที่จะเปิดประเด็นเปิดปากเขาได้นะคะ ใบต่อไป ใบต่อไปหมายเลขที่ 30เขาสนใจในตัวคุณจริงๆ การจับตามองคุณมันทำให้เขาเห็นวิวัฒนาการ คนคนนี้นะคะอยู่ในชีวิตของคุณมาอย่างยาวนาน ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนนะคะ คือหลายๆคนที่ถูกดึงดูดเข้ามา ผู้ที่ติดตามคุณอาจจะไม่ใช่คน อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ของคุณนี่แหละค่ะ หมายถึงจิตวิญญาณนะคะ ไม่ใช่คน เขาติดตามคุณ คอยไกด์ไลน์ให้คุณ เขาเชื่อมั่นในตัวคุณ และเขาก็เชื่อว่า สิ่งที่เขาปลูกสร้างเอาไว้ในตัวคุณ เมล็ดพันธุ์ที่เก็บเอาไว้ในตัวคุณ มันจะต้องตื่น มันจะต้องเกิดผลผลิตที่ดีมากๆในชาติภพนี้นะคะ ฉะนั้นค่ะเขาเชื่อในตัวคุณ และตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะเย็น ต่อให้คุณจะมีพลังงานที่ร้อนแรงเกิดขึ้นจากตัวคุณ แต่คุณควบคุมมันได้ คุณเอาอยู่ คุณสยบพลังงานที่ไม่ดีได้นะคะ คุณจะไม่ฝืนความรู้สึกของตัวเอง จะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เป็นของคุณจริงๆนะคะ ใบต่อไปค่ะ หมายเลขที่ 35 นะคะ การมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ คุณมองเห็นความสุข คุณมองเห็นความสนุก คุณไม่ฝืนโชคชะตา จะไม่พยายามคิดอะไรที่มันทำให้หัวใจบาดเจ็บไม่นะคะ ในขณะที่คุณกำลังมีความสุขอีกคนนึงเขามีความสุขมากกว่าคุณ คือคนที่คอยดูแลคุณนั่นแหละค่ะ ขอดูพลังงานจิตวิญญาณดวงนี้หน่อยนะคะ อุ๊ย เขาอยู่กับคุณมาตั้งแต่เกิดจริงๆค่ะ เขาจะทำให้คุณเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น รวมไปถึงคนที่เลี้ยงดูคุณด้วยนะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่บางคนก็เข้าใจพฤติกรรมของคุณนะคะ ต่อให้พฤติกรรมของคุณจะแปลกพิสดารแค่ไหน ก็มีผู้ใหญ่ใจดีบางคนค่ะ ที่เขาชื่นชมในตัวคุณ เขามองเห็นความพิเศษในตัวตนของคุณเช่นเดียวกัน จะพิเศษ คุณจะสื่อสารกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติได้ พลังงานจักรวาลคือพลังงานที่เติบโตขึ้นด้วยความบริสุทธิ์นะคะ คุณจะเป็นคนที่ รู้สึกยังไงคุณก็จะพูดในวัยเด็กนะคะ แต่ว่าตอนโตขึ้นคุณจะเป็นอีกแบบหนึ่ง โตขึ้นคุณจะเป็นคนที่นิ่งเงียบ ต่อให้คุณรู้คุณก็จะไม่พูด ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ คุณจะไม่พูดเรื่องของใคร นี่คือคุณนะคะ นี่คืออีกหนึ่งเสน่ห์ของคุณด้วย ที่ทำให้คนที่อยู่รอบข้างหรือว่ารอบตัวคุณไว้ใจคุณ เพราะคุณจะไม่พูดเรื่องคนอื่น คุณไม่ใช่สายเมาส์นะคะ คุณเป็นคนที่เก็บความลับของคนอื่นอยู่ นี่คือความอัศจรรย์อย่างหนึ่ง ที่คนรอบข้างรู้สึกว่าไว้ใจคุณได้ อยากรู้จักคุณอยากจะเล่าเรื่องต่างๆให้คุณฟัง เพราะคุณนะคะเก็บความลับอยู่แบบสุดยอดมากนะคะ ถึงแม้ว่าวัยเด็กของคุณจะเป็นคนที่พูดเก่งมากนะคะ พูดเก่งขี้สงสัย จนผู้ใหญ่รอบข้างคุณงงว่าคุณไปเอาคำถามเหล่านี้มาจากที่ไหนกัน เป็นเด็กช่างคิดช่างสงสัยนะคะ เป็นเด็กที่มีแววฉลาดมาตั้งแต่เด็กนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสำรับอ่านให้คุณนะคะ เราจะไปดูกันค่ะว่า ถ้าผู้คนพูดถึงคุณในตอนนี้นะคะ เขาจะมุ่งประเด็นไปที่เรื่องใดของคุณนะคะ สิ่งที่ผู้อื่นมองมาที่คุณ และพูดถึงคุณมากที่สุดคือเรื่องอะไรเอ่ย ใบแรกที่ออกมาเองคืออะไร ใบแรกที่ออกมาเองคือก้าวไม้นะคะ คือจิตวิญญาณคือพลังที่ดูแลปกป้องคุณ หมายเลข9ไฟที่9นะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ คุณมีคำพูดที่เป็นประกาศสิทธิ์ ถ้าเกิดว่าคุณทักอะไรใครหรือว่าเตือนอะไรใคร มันจะแม่นมากนะคะ มันมีคนที่ไม่เชื่อคุณ ไม่เชื่อคำเตือนของคุณนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นจริง หลังจากวันนั้นมาค่ะ คุณก็เริ่มได้รับการยอมรับในเรื่องการทักทาย คุณอาจจะไม่ใช่นักทำนายหรือว่าเป็นก็ได้นะคะ แต่ว่าพรสวรรค์ด้านนั้นคุณมี เซนส์สัมผัสคุณแรงมาก บางทีมันก็เป็นความรู้เฉพาะตัวนะคะ ถ้าเกิดคุณเตือนใครมักจะเกิดขึ้นจริง รวมไปถึงอารมณ์ของคุณด้วยนะคะ คนรอบข้างมองว่าอารมณ์ของคุณน่ากลัว ถ้าเกิดคุณนิ่งคุณสงบคุณมีความสุขก็ไม่เป็นไร ถ้ามีใครไปทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ ถ้าคุณเผลอสาปแช่งใครขึ้นมา มันจะเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ แล้วนี่คือสิ่งที่คนรอบข้างคุณพูดถึงคุณ คุณน่ะ ปากเนี่ยช่างมีฤทธิ์ช่างมีผลจริงๆ ไม่มีผู้ใดอยากจะมาต่อกรกับคุณ แต่ต่อให้คุณถูกยอมรับในเรื่องนี้ มันก็มีผู้ที่อยากจะท้าทายคุณเช่นกันนะคะ ก้าวไม้เป็นพลังที่ ใครต่อใครไม่อยากจะมาลองดี แต่มีผู้ลองของ มีคนที่โลกสร้างมาเพื่อทดลองคุณ ไปดูกันนะคะ พลังงานที่อยากจะมาทดลองคุณมาปราบเซียน เป็นพลังงานแบบไหน หมายเลข2 2992 เป็นจิตวิญญาณคู่ปฏิปักษ์ แต่ก็เป็นหนึ่งเดียวกับคุณด้วย เขาอาจจะเป็น twin flame ของคุณก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง ไฟแห่งเก้าคือแสงสว่างนะคะ แสงแห่งประกาศสิทธิ์ด้วย เธอหรือเขาผู้นี้ก็อยู่ฝั่งมืดฝั่งพระจันทร์ ปิดตาค่ะ เขาไม่รับรู้เอาแสงใดๆ เขาไม่ได้โอเค ไม่ได้ชื่นชมชื่นชอบ ในแสงของผู้ใด เขาจะเป็นคนที่นิ่งนะคะ นิ่งเงียบ แล้วก็เป็นความนิ่งแบบน้ำเย็น ถ้าคุณเป็นไฟเขาก็เป็นน้ำ สลับพลังงานกันเอานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายนิ่งฝ่ายเย็น เขาก็เป็นไฟที่ร้อนแรง สองพลังงานนี้มาเจอกันมันต้องเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะ ใบต่อไปค่ะ ใบต่อไปอุ๊ย จริงๆค่ะ สี่ไม้เห็นไหมคะ รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว แรกๆอาจจะไม่ชอบกันค่ะ แรกๆอาจจะตีกันนิดหนึ่ง ด้วยจิตวิญญาณที่มันเหมือนกัน แต่สุดท้ายเป็นสี่ไม้นะคะ ความมั่นคง ความเป็นนิรันดร์ 429 เป็นสัญลักษณ์แห่งคู่มิตรใหญ่นะคะ ที่แรกก็อาจจะเป็นคู่ปฏิปักษ์แต่สุดท้ายก็ตกหลุมรักในกันและกัน ต่อให้แตกต่างราวฟ้ากับเหว ราวกับจิตวิญญาณที่เคยเกลียดชังกันมาก่อน สุดท้ายนะคะจะรวมเป็นหนึ่งเดียว พลังงานแห่งปัญญาของคุณสูงมากนะคะ ต่อให้คุณจะมีพลังงานที่ต่าง แต่ถ้าปัญญาระดับสูงเหมือนกัน จะไม่สู้กัน จะรวมเป็นหนึ่งเดียวนะคะ เหมือนตำนานครุฑกับนาค ที่จิกกันกินกันมาตลอด แต่นาคระดับสูง ครุฑระดับสูง เขาจะไม่กินกัน เขาจะไม่ทำลายกัน และไม่มีนาคตนใดจะไปทำลายเขาได้ แล้วก็จะไม่มีครุฑตนใดมากินนาคตนนั้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกพลังงานมันสิ้นสุดที่ปัญญา ปัญญาคือทางออกค่ะ นี่คือเส้นทางแห่งพุทธะ และก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยนะคะ ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาใดลัทธิใดไม่เกี่ยว คุณสามารถพัฒนาแสงแห่งปัญญาได้ ความรู้ความเข้าใจจะทำให้คุณและเขาอยู่เนียนได้ ถ้าเกิดคุณเป็นคู่จิตวิญญาณนะคะ รวมไปถึงคู่บุญคู่บารมีแบบคู่โซเมตทั่วไปด้วยนะคะ สามารถรวมตัวกันได้ศีลสมาธิสติปัญญา ครบองค์ครบเครื่อง ต่อให้จะตั้งตนอยู่ในจุดที่แตกต่างกันแค่ไหน ถ้าศีลเสมอมาเจอกัน ระดับสติปัญญามันเท่าเทียมกันค่ะ มันจะลงตัวมันจะสอดคล้อง ไม่มีสิ่งใดจะแยกจาก ใบที่ 4 ค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรระหว่างคุณกับเขา ราชาถือดาบแน่นอนค่ะ ถ้าตอนนี้เขาโฟกัสคุณ เขามองมาที่คุณ เขาก็จองคุณแล้วเรียบร้อย ที่เขาจับตามองคุณ ไม่ใช่เพราะเหตุผลใดนะคะ เพราะเขาชอบเขาประทับใจคุณ เขาชื่นชมในตัวคุณนั่นเอง ถึงแม้ว่าในอดีตนะคะ คุณอาจจะทำให้เขามองผิดไปนิดหนึ่ง เขาตัดสินใจผิดเขาประเมินค่าคุณผิด แต่ตอนนี้ค่ะ คุณทำให้เขาอึ้ง ทำให้เขาทึ่งมากๆในตัวคุณ ไม่ว่าคนอื่นจะมองคุณ น่ากลัว น่าหวาดกลัว น่าขนลุก แต่เขามองว่าคุณน่าสนใจ น่าเข้าหา คุณน่าเข้าใกล้ จะท้าทายคุณมากนะคะ คนอื่นอาจจะถูกโลกผลักออกไปจากคุณ แต่เขาจะถูกดึงดูดเข้าหาคุณค่ะ ไปดูอนาคตแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เราจะกำหนดเวลาภายในปีนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไร ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้ค่ะ 10 ดาบนะคะ 10 ดาบระหว่างคุณกับเขา จริงๆแล้วคุณกับเขาตอนนี้ ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้เจอกัน หรือยังไม่มีวี่แววว่าจะได้อยู่เนียน หมายถึงตอนนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงทั้งปี แต่หมายถึงตอนนี้ คุณกับเขาอาจจะได้รับบาดแผลที่ยากเกินจะเยียวยา ตอนนี้ต้องหลบมุม ต่างคนต่างวิธีไปฝึกฝนเส้นทางแห่งการเอาชนะปัญหาของตัวเองก่อนนะคะ เบื้องหลังฉากหลังของชีวิตของแต่ละคนนะคะ มันหนักหนามันสาหัสมา ต้องเยียวยารักษาใจตัวเองก่อนนะคะ ใบที่2ค่ะ ใบที่2เป็นไพ่ Hermit นะคะ เป็นไพ่ Hermit หลังจากที่คุณสองคนนะคะ หลบหน้าหลบตาถูกแยกจาก ไม่ได้แปลว่าคุณสองคนไม่ได้มองกัน ไม่ได้จดจ้องที่พลังงานของกันและกันนะคะ เส้นทางชีวิตบนโลกอาจจะแยกจาก อาจจะถูกดึงเข้าไปปรับพลังงาน แต่ว่าหัวใจค่ะ หัวใจชีวิตจิตวิญญาณมันผูกกันอยู่ ไพ่ Hermit นะคะ ส่วนลึกของหัวใจยังไม่มีวันไหนที่จะไม่คิดถึงกัน ยังคิดถึงนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตเนี่ยมันยากที่จะโคจรกลับ ที่จะดึงตัวเองนะคะ ไปเจอคนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณโสดคุณยังไม่เจอเขา คุณก็จินตนาการไม่ออกว่าคุณจะไปเจอเขาได้ยังไงกัน แต่จิตวิญญาณขั้นลึก รากวิญญาณของคุณน่ะยังผูกกันนะคะ คุณยังมีโอกาสที่จะได้เจอกัน อันนั้นคือสถานะโสดที่ยังไม่ได้เจอกันนะคะ แต่สำหรับคนที่ได้เจอกันแล้ว แยกจากกันไปแล้ว แต่จิตวิญญาณยังคิดถึงกันนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะดึงดูดกันกลับมา ไม่ได้หมายถึงคู่เวรคู่กรรมนะคะ หมายถึงคนคนนี้ที่คุณยังคิดถึงเขาและเขาก็ยังคิดถึงคุณ ห้ามคอมเมนต์ว่าไม่เอาคนเก่า เพราะคนเก่าที่เขาไม่เอาคุณเช่นเดียวกัน เขาก็ไม่กลับมานะคะ มันคนละพลังงาน มันคนละอย่าง มันคนละส่วนกัน สิ่งที่คุณไม่ต้องการ สิ่งที่คุณไม่ชอบ เขาก็ไม่ชอบคุณเช่นเดียวกัน ฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับ Random นี้นะคะ Random นี้คือคนที่ประทับใจคุณ คือคนที่สนใจในตัวคุณ แต่สถานการณ์ทางโลกดึงคุณสองคนออกห่างกัน มันก็เลยกลายเป็นพลังงานที่แอบส่องแอบติดตาม รอวันเวลาที่โลกจะโคจรกันและกันกลับมานั่นเองค่ะ ใบต่อไปคุณได้อะไรเอ่ย หนึ่งเหรียญเห็นไหมคะ หนึ่งเดียวที่จดจ้อง หนึ่งเดียวที่เฝ้ามอง ตอนนี้ค่ะไม่มีอะไรน่าสนใจไปกว่าคุณ คุณทำให้เขาอึ้ง คุณทำให้เขาทึ่งจริงๆ ไม่ว่าชีวิตของคุณนะคะ จะเปลี่ยนไปยังไง แต่คุณไม่มีวันที่จะเหมือนเดิม ถ้าตอนนี้คุณยังไม่เปลี่ยนอนาคตคุณเปลี่ยนแน่นอน แต่ส่วนใหญ่นะคะ พลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามา 80% คุณเปลี่ยนแปลงพลังงานตัวเองไปแล้วค่ะ ชีวิตคุณก็เปลี่ยนไปแล้ว มุมมองชีวิตวัฏจักรต่างๆของคุณไม่หมุนวนไม่วนลูปมาที่เดิมค่ะ คุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เปลี่ยนไปจนเขาเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าคุณชัดเจน พลังงานของคุณนิ่ง พลังงานคุณไปถึงฝั่งแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเขาพร้อมแล้ว พร้อมที่จะย้อนคืนกลับมา พร้อมที่จะยูเนียน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นราชินีถือดาบแล้วนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่สร้างบัลลังก์ให้ตัวเองได้ เป็นคนที่มีตัวตนใหม่ ถอดร่างใหม่ มั่นใจชัดเจนกับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ โอ้โห ไพ่ใบนี้ค่ะ สามไม้รวมไปถึง The Wheel of Fortune นะคะ อยู่ในไพ่ใบเดียวกัน การเดินทางค่ะ เห็นไหมคะ เขาตั้งลำกลับมาหาคุณ เขาหาเส้นทางที่จะมาหาคุณ ถ้าเป็นคนโสด คนที่โสดเหมือนกันกับคุณ คนที่เป็นคู่แท้ของคุณนั่นแหละค่ะ ที่เขากำลังส่อง ที่เขากำลังมองคุณ ที่เขาพูดถึงคุณไม่หยุด เขาจะเข้าหาคุณแบบรุกนะคะ แบบรุกคาด แบบที่จะไม่ให้คุณพลาดไปจากโชคชะตา จะให้คุณเป็นคู่เขาให้ได้ สำหรับคนที่เคยเจอกันแล้วนะคะ เขาก็จะหาทางให้โลกนะคะ เวียงเขากับคุณมาเจอกัน ต่อให้จะเป็นความบังเอิญหรือเป็นความตั้งใจ เขาก็จะทำ บางทีนะคะ ความบังเอิญที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มันอาจจะเป็นความตั้งใจของคุณหรือเขาก็ได้ แต่ในอนาคต ความบังเอิญที่กำลังจะเกิดขึ้น มันจะเป็นความบังเอิญที่เขาตั้งใจให้มันเกิดขึ้น เพื่อสร้างความประทับใจ เพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นพรหมลิขิตกัน เขาจะทำเรื่องที่ทำให้คุณอัศจรรย์ใจค่ะ ขอให้ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับเอาไว้แต่สิ่งดีๆ คลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ